ยี่สิบห้า ธันวาช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ สามร้อยแปด สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ห้าพบกันวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับ EP ที่ สามร้อยแปด เอฟ ซี ฮะเดินทางมาไกลพอสมควรเนาะก็ใกล้ปีใหม่ละใกล้ปีใหม่บ้านใครอ่า บ้านใครที่อยู่อ่าอยู่ทางภาคเหนือก็คงจะหนาวกันมากพอสมควรเนาะแต่เหมือนว่าปอปาดูว่าทางปากใต้นั้นจะมีฝนใช่ไหมเอออ่ะก็รู้สึกจะดูวันไหนเออเหมือนเหมือนฝนตกว่างั้นเขาว่ากันมาอย่างนั้นปอปาดูที่ข่าวเนาะโอเคเนาะก็ทางเหนือก็เล่นหนาวกันไปก่อนโอเคนะอ่ะทักทายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เหรียญไม่เยอะ เอฟ ซี ฮะวันนี้เหรียญเรามีไม่เยอะนะก็แบ่งปันทุกวันทุกวันเนาะเหรียญ เหรียญได้เข้ามาเข้ามาปาปาก็แบ่งปันออกแล้วออกอีกทีนึงก็ค่อนข้างจะออก หลายเหรียญพอสมควรเพราะว่าปาเป็นช่องเล็กๆอยู่ฮะบางทีเหรียญก็อาจจะเข้ามาไม่มากไม่มากเท่าที่ควรก็ง่ายๆเลยยังยังไม่พอฮะ เอฟ ซี ฮะยังไม่พอกับความต้องการของนักสะสมสำหรับตอนนี้ใครที่มีเหรียญอยากขายครับก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับแอดมินได้เลยเนาะก็พยายามศึกษาด้วยช่องของปาปารับซื้อเหรียญแบบไหนรู้สึกว่าจะต้องทำคลิปกันถี่ยิบเลย เอฟ ซี ฮะเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเหรียญที่ส่งมาเหมือนเหมือนกับว่านักสะสมเนี่ยไม่ได้ศึกษามาก่อนนะก็จะส่งเหรียญที่ปาปาไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการมาค่อนข้างจะมากเลยนะก็ถ้าอย่างไงแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะเดี๋ยวปาปาไปทำคลิปน่าจะต้องทำคลิปกันให้ถี่ยิบเลยจากนี้ไปโอเคนะฮะเดี๋ยวปาปาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่า เอฟ ซี ฮะอ่ะเนี่ยชุดเนี่ยเหรียญตรงเนี้ยเป็นเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกทั้งหมดเลยสภาพผ่านการใช้งานเก่าเก็บ ผ่านการใช้งานน้อยแหละจะว่าเก่าเก็บเลยเนาะก็มีบ้างไม่ใช่ไม่มีนะเอาง่ายๆว่าผ่านการใช้งานเลยสบายใจดีเนาะอ่ะตรงเนี้ยเป็นเหรียญสภาพ ต่ำกว่าเกรดซีเอาใครอยากได้ฮะ ปอปาขายให้เลยอ่ะตรงเนี้ยชุดละสิบบาทสี่เหรียญเนี่ย ชุดละสิบบาท โอเคเนาะชุดละสี่บาทสี่เหรียญฮะอ่ะสภาพเขาต่ำกว่าเกรดซีหลังจากนั้นนี่สิบบาทนะสี่เหรียญสี่วาระหลังจากนั้นจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารู้สึกจะมีอยู่กี่ชุดให้ เอฟ ซี ฮะ อ่าเดี๋ยวนะฮะหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดรู้สึกจะมีกันอยู่ห้าชุดเอาไปเลยฮะ เอฟ ซี เอาไปเลยฮะสภาพผ่านการใช้งานนั่นแหละ ชุดละชุดละเท่าไหร่ดีเอ่ย <laughs> ชุดละยี่สิบห้าบาทฮะนะชุดละยี่สิบห้าบาทเนาะห้าวาระไม่ซ้ำชุดละยี่สิบห้าบาท เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานแล้วมีกันอยู่ห้าชุดชุดละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองโอเคเนาะหนึ่งบาทที่ระลึกหลังจากนั้นมาดูเหรียญละสามบาทอ่ะนี่คือหนึ่งบาทเรือหงส์ เอฟ ซี ห้าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งบาทเรือหงส์สภาพผ่านการใช้งานใครอยากได้เหรียญละสามบาทก็ มีนักสะสมเขาเข้ามารับปะปายนะคนละสิบเหรียญยี่สิบเหรียญบ้างบางทีบางครั้งก็มาเยอะกว่านั้นบางครั้งก็บางวันก็ไม่มีอะไรประมาณนี้แหละก็เป็นเหรียญที่เนาะเป็นเหรียญของสะสมบางครั้งก็เหรียญที่เหลือมาเยอะก็ก็ก็จะมีนักสะสมเขาได้พอกันบ้างแล้วโอเคเนาะอ่าเหรียญเหรียญละสามบาทเท่านั้นเองปื๊ด มาหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวาระไม่ซ้ำหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดห้าชุดหกชุดเดาที่ปะปาขายเท่าไหร่ฮะน้ำทองบวกเก่าเก็บน้ำลุงจับเนาะอ่ะประมาณเนี้ย คละกันให้เรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี ฮะห้าวาระไม่ซ้ำถ้าชุดละเท่าไหร่ดีเอ เอฟ ซี ชุดละเท่าไหร่อ่ะ เดาที่เท่าไหร่ดีเอ่ย จะเอาเหรียญละสี่สิบบาท ห้าวาระไม่ซ้ำหรือว่าจะเอาเหรียญละสามสิบห้าบาทห้าวาระไม่ซ้ำ อ่ะ เอฟ ซี ฮะวันนี้ปะปาไม่ใจดำปล่อยให้เลยฮะมีกันอยู่หกชุดชุดละห้าวาระไม่ซ้ำอ่ะก็มีน้ำทองจับน้ำลุงจับปะปลายไปเหรียญเก่าเก็บปะปลายกันแบบนี้แหละแต่ดูแล้วสดใสสวยงาม เอฟ ซี ฮะห้าวาระไม่ซ้ำหกชุดชุดละ สามห้าสิบห้าปะปาขอชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปเลยใครไม่เอาตอนนี้ถือว่าพลาดอย่างร้ายแรง เอฟ ซี ฮะนะเหรียญละสามสิบบาทมีทั้งน้ำทองน้ำลุงบวกเก่าเก็บกันฮะปะปนหนเปกันไปทั้งหมดเลยนะถ้าขายชุดละเท่าไหร่ถ้าชุดละสี่อ่าเหรียญละสี่สิบบาทก็ ชุดละสองร้อยเลยนะแต่ปาก็มาดูสภาพแล้วเป็นเหรียญเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานก็ใช้สายตาเล็งเอานะก็คือปะปาให้ให้ราคาเท่ากันเลยชุดละชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาททั้งหมดในห้าวาระไม่ซ้ำนะรีบเอานะรีบเอานะมีแค่นี้นะนะมีแค่นี้นะฮะเดี๋ยว อี พี หน้าปะปาก็ไปจัดเหรียญถ้าเข้ามาเนาะก็ค่อยว่ากันใหม่อ่ะหลังจากนั้นจบจากหลังจากจบยี่สิบบาทที่ลึกใช่ไหมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทห้าวาระไม่ซ้ำ เราลงบริ เอฟ ซี ครับไม่ผ่านการใช้งานนะแต่ปะปาคงไม่หยิบพลิกด้านหน้าให้ดูแล้วแหละจะให้ดูวาระด้านหลังจะแจ่มกว่านะเผื่อใครขาดชุดแบบนี้ โอเคเนาะใครยังไม่มีฮะนี่คือเหรียญห้าบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะ ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ อ่ะรู้สึกจะกี่วาระไม่ซ้ำเนี่ยหนึ่ง อันนี้ของพระราชินีพันปีหลวงเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดวาระไม่ซ้ำ เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าสภาพก็ไม่ถึงแชมป์นะแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานแปดวาระไม่ซ้ำชุดนี้ อ่ะชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเขาไม่ผ่านการใช้งานนะ เอฟ ซี ชุดเนี้ยนะที่จริงต้องขายสองร้อยกว่าอะไรประมาณนั้นแหละแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คงไม่ได้แล้วล่ะเนาะโอเคไหมฮะแปดวาระไม่ซ้ำไม่ผ่านการใช้งานฮะแต่ไม่ใช่สภาพแชมป์ไม่ถึงแชมป์ปะปาบอกอย่างนี้เลยนะแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานดูดี เอฟ ซี ฮะถ้าพลิกด้านหน้าดูสวยเลยโอเคเนาะ ชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอ้โห เอฟ ซี ได้ถึงแปดวาระไม่ซ้ำเลยนะใครอยากได้ฮะห้าบาทที่ระลึกเนาะปะปาขายตามสภาพอ่ะหลังจากนั้นฮะ สองบาทต้นไม้เหรียญละสี่สิบบาทแล้วก็มาสามรอบฮะกับเสด็จสภาพนี้ เหรียญละห้าสิบบาทโอเคไหมเหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองดูเอาฮะเนาะคงไม่ต้องบรรยายว่าเหรียญติดอันดับหรือไม่ติดแล้วเนาะน่าจะพอรู้กันเนาะ เอฟ ซี เนาะอ่ะก็ <laughs> หายากหายากที่สุดในชุดของเขานั่นแหละได้รับความนิยมที่สุดนะของหนึ่งบาทที่ระลึกอันนี้เป็นวาระเด็ดนะโอเคเนาะอ่ะสามรอบเหรียญนี้กับเสด็จฮะเหรียญละห้าสิบบาท หลังจากนั้นสองเหรียญนี้ค่อนข้างจะสภาพเดิมๆแจ่มๆอยู่ เอฟ ซี ฮะแต่ว่าไม่ใช่สภาพผิวขั้นเทพเหรียญนี้จะแจ่มกว่าเหรียญนี้จะบางกว่าอ่ะเหรียญนี้แปดสิบเหรียญนี้หนึ่งร้อยนี่คือหนึ่งบาทสามรอบ เอฟ ซี ฮะหนึ่งบาทที่ระลึกนะหนึ่งร้อยบาทแปดสิบบาทก็ลองดูกันก่อนเนาะประมาณนี้แหละก็ให้ความ ให้คุณค่าทางความนิยมเขาหน่อยเนาะเดี๋ยวหลังจากนั้นสภาพผิวก็อะไรก็ตามอีกตามมาอีก เอฟ ซี ฮะอ่ะห้าสิบ แปดสิบหนึ่งร้อยบาทเนาะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะมาดูสองวาระนี้เมื่อวานนี้รู้สึกจะหลุดจองหรือว่าแอดมินได้มาใหม่อ่ะเหรียญละ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองเป็นเหรียญพระรองฮะเป็นเหรียญพระรองของเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะใครจับแบบนี้ไปถ้าอยากได้เหรียญพระรองไปใส่นะฮะเพราะพระรองจะผลิตไม่ค่อยเยอะก็จะอยู่ที่ประมาณสอง สองแสน สามแสนอะไรประมาณเนี้ยนะก็ประมาณนี้แหละตรงนี้น่าจะเป็นสามแสนปะปาว่าโอเคเนาะก็เอาไปใส่ชุด เอฟ ซี ฮะนานๆเราจะเจอกันเหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาดูผ่านการใช้งานประมาณสีสันแบบนี้ เอฟ ซี ฮะห้าบาทที่ระลึกมีกี่วาระในสอง สี่ หกวาระไม่ซ้ำเนี่ยเอาใครอยากได้ชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองสภาพไม่เหมือนด้านบนนะอ่าอันนี้ก็ห้าวาระอ่าอันนี้ก็ห้าบาทที่ลึกนี่ก็ห้าบาทที่ลึกแต่สภาพแตกต่างกันนะด้านบนแปดวาระตรงนี้หกวาระหกวาระหนึ่งร้อยบาทแปดวาระหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสภาพสวยกว่ากันเยอะ เอฟ ซี ฮะมาลันลงมาเลยวันนี้ป้าปาไม่ทำรายการนาน เอฟ ซี บอกเอาเนื้อให้กินบ้างดีป้าปา <laughs> โฆษณาเอาแต่น้ำมาบอกว่างั้นโอเคโอเคฮะล้อเล่นล้อเล่น เอฟ ซี ฮะนี่คือตระกูลชุดนะสภาพต่ำกว่าเกรด C นะสภาพต่ำกว่าเกรด C ใครอยากได้ชุดนี้ ห้าบาทคุดเก้าเหลี่ยมห้าบาทคุดเฉียงปียี่สิบปียี่สิบสองแล้วก็ห้าบาทคุดตรงดูนะสภาพต่ำกว่าเกรด C เผื่อใครเอาไปขายเกินนี้ได้เอาปะปาขอขอแค่ร้อยเดียวอ่าดูสภาพเอาต่ำกว่าเกรด C ตระกูลคุด เอฟ ซี ห้าต่ำกว่าเกรด C นี่แหละ ปะปาขายของตามสภาพถ้าสภาพหย่อนราคาก็หย่อนตามหนึ่งร้อยบาทชุดนี้เอาไปเลยปะปาให้เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะหลังจากนั้นอันนี้ เอฟ ซี ห้าตรงนี้สามร้อยบาท ดูสภาพนะเดี๋ยวป้าปาแจ้งให้ดูด้วยไม่ใช่สภาพไม่ผ่านการใช้งานแจ่มอะไรทั้งหมดนะอ่ะชุดนี้โดนสามร้อยบาทแน่นอนฮะสภาพค่อนข้างจะคม ลึก เอฟ ซี ฮะ ห้าบาทเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าน้ำทองเกาะอยู่นะแต่ไม่ใช่สภาพผิวแชมป์แน่นอนฮะเป็นเหรียญที่แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยแต่เขาผลิตออกมาหลายปีถ้าเก็บไม่ดีเขาก็จะออก ออกสภาพนี้แต่สวย เอฟ ซี ดูนะฮะกลางเหรียญเนียนอยู่เห็นไหมฮะเนื้อของเหรียญนะฮะที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรเขาจะเนียนอยู่นะเท่ากับว่าเหรียญเนี้ยไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนึกออกไหมฮะไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะถ้าเหรียญผ่านการใช้งานมาก็จะมีร่องรอยฮะเนื้อของเหรียญเนี่ย เขาจะมีร่องรอยค่อนข้างมากค่อนข้างมากแต่เหรียญนี้เขาไม่มีเห็นไหมฮะนะเป็นเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานนะลำพังเหรียญนี้เหรียญเดียวก็ปาเข้าไปสองร้อยห้าสิบ สามร้อยแล้วมั้ง เอฟ ซี นะนี่ปาปาเป็นช่องที่จัดชุดมาแล้วเฉยๆนะอันนี้เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานปาปาขอบอกงี้เลยเนาะเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานเนาะอ่ะ มาหลังจากนั้นก็ผ่านการใช้งานคุดเฉียงปียี่สิบผ่านการใช้งาน คุดเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานแต่ว่าลวดลายก็คมชัดนะสังเกตดูนะฮะลวดลายก็คมชัดอยู่เห็นไหมอ่ะบางเหรียญเนี่ยเขาจะลบเลือนไปหมดแล้วแหละเนี่ยป้าปาก็พยายามจะจัดสภาพที่ว่าดีขึ้นมามาอยู่ในชุดราคานี้ไงโอเคเนาะหลังจากนั้นก็มาดูเก่าเก็บ เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานก็ผ่านกันน้อยมากๆเลย เอฟ ซี ดูเนื้อเหรียญนะฮะ ให้ดูที่เนื้อเหรียญด้วยนะฮะรายละเอียดของเนื้อเหรียญถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าเก่าเก็บไม่เก่าเก็บเนี่ย เอฟ ซี เนื้อเหรียญเนี่ยเขาจะละเอียดนะเขาจะไม่มีร่องรอยขนแมวหรอกนะพอจะปอปาพอจะพอจะเข้าใจไหมฮะเนื้อเหรียญเนี่ยระหว่างในในกลางเหรียญแบบเนี้ยที่ไม่มีลวดลายเนี่ยเห็นไหมฮะ เขาจะละเอียดไปเลยนะเขาจะละเอียดไปเลยต่อให้อยู่สภาพออกการอาการเก่ากว่านี้ก็ตามนั่นแหละเป็นเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานนึกออกไหมฮะบางคนนะขัดมาบอกเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานฮะโอ้โห ไม่ทั้งตัวคุดเอ้ยทั้งทั้งลายลักษณ์อักษรตรงทางด้านในหรือไม่ก็เนื้อเหรียญเนี่ยจะมีแต่ร่องรอยนะขัดมาได้ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานอยู่ดี เอฟ ซี ฮะเหรียญที่ สภาพจะหมองแค่ไหนก็ช่างฮะถ้าเนื้อเหรียญรายละเอียดเขาละเอียดยิบแบบเนี้ยนะนี่ถึงว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าถ้าผ่านก็ผ่านน้อยจริงๆอ่ะชุดนี้ฮะ เอฟ ซี ฮะสามร้อยบาทเท่านั้นเองถ้าหากสภาพแจ่มคมกว่านี้ราคาสูงเป็นสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยนะพอปาจะดูสภาพผิวก่อนโอเคเนาะชุดนี้สามร้อยบาท เข้าใจเนาะสามร้อยบาทฮะ ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทอ่ะโอเคนะฮะหลังจากนั้นเรารันลงมาดูเหรียญ เหรียญ ทองแดง เอฟ ซี ฮะเหรียญสตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่เจ็ดปีสองสี่เจ็ดสองเรามีกันอยู่ห้าเหรียญแล้วก็สตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่แปดปีสองสี่แปดศูนย์อีกห้าเหรียญเราหามาได้แค่นี้ เอฟ ซี ฮะสภาพผ่านการใช้งานแต่คมชัด ยอมรับว่าคมชัด เอฟ ซี ฮะไม่คมชัดป้าป๋าก็เคยขายเหรียญละบาทสองบาทห้าบาทสามบาทมาแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่คมชัดสวยงาม เอฟ ซี ฮะราคานี้ป้าปาก็ซื้อมาค่อนข้างสูงอยู่ป้าปาก็มาคัดแยกให้อ่ะใครอยากได้ฮะสตางค์รูทองแดงชนิดราคาหนึ่งสตางค์สมัยรัชกาลที่เจ็ดปีสองสี่ เจ็ดสองมีกันอยู่ห้าเหรียญย้ำอีกรอบนะฮะแล้วก็สองสี่แปดศูนย์รัชกาลที่แปดอีกห้าเหรียญเหรียญละยี่สิบห้าบาทป้าปาบอกก่อนนะถ้าเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานสวยงามจริงๆเนี่ยราคาป้าปาขายเป็นร้อยเลยนะฮะนะป้าปาขายเป็นร้อยเดี๋ยวป้าปาได้มาก่อนนะเดี๋ยวป้าปานำมาแบ่งปันให้อันนี้เขาเป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วแต่ลวดลายภาพรวมแล้ว ทั้งสองรัชกาลเนี่ยเขายังคมชัดอยู่อ่ะป้าปาขอเหรียญละยี่สิบห้าบาทเนาะถ้าไปจัดเป็นชุดราคาแพงกว่านี้นะนะแต่ว่า วันนี้เรามากันเป็นเหรียญโอเคเนาะรัชกาลที่เจ็ดกับรัชกาลที่แปดมีกันอยู่อย่างละห้าเหรียญ หลังจากนั้นมาดู เอฟ ซี ฮะได้กันมาอีก สี่ห้า เหรียญสภาพไม่ถึงอ่าไม่แจ่มเท่าที่ควรแต่ก็ถือว่าระดับนี้ใช้ได้เลยอ่ะ เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่คือ เหรียญของรัชกาลที่แปด ห้าสตางค์ฮะหายากอันดับที่สองแล้วก็หายากอยู่แล้วหายากอันดับที่สองฮะอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นห้าสิบสตางค์ปีสองสี่แปดเก้านะผลิตน้อยที่สุดอันนี้ผลิตรู้สึกว่าจะผลิตน้อยหายากอันดับที่สองฮะนี่เป็นชนิดราคาห้าสตางค์ห้าสตางค์ปีสองสี่แปดเก้าปกติก็หายากอันดับสองอยู่แล้วยิ่งมาเป็นพระเศียรโต เอฟ ซี ฮะหายากเข้าไปอีกโอเคไหมเหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหลายคนถามว่าที่คุณปาปาว่าเหรียญละสามร้อย สี่ร้อยนะมีไหมรู้สึกว่ามีแต่ไม่เยอะ เอฟ ซี แต่ปาปายังไม่อยากเอามาลงเพราะปาเกรงว่า เผื่อเผื่อจะหาเข้ามายากไงก็มีมีรู้สึกจะมีสภาพสองร้อยห้าสิบ สามร้อยอะไรประมาณนี้แหละสามร้อยห้าสิบแต่ต้องไปคัดใน เอฟ ซี นะเพราะว่า รู้สึกรู้สึกว่าจะมีอยู่แต่ไม่หลายเหรียญอ่ะวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทถ้าสภาพสวยกว่านี้ก็สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยก็ว่ากันไปแต่สภาพนี้ เอฟ ซี ฮะปะปาก็คัดมาแล้วได้ได้มาใหม่ เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เอฟ ซี ฮะเรามีกันอยู่หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญมีกันอยู่ห้าเหรียญใครอยากได้ฮะยี่สิบห้าสตางค์รูปแบบพระเศียรโตหายาก อันดับที่สองนะหายากอันดับที่สองของเหรียญรัชกาลที่แปดเนื้อดีบุก เนื้อดีบุกเนี่ยมาป่านนี้ก็ถือว่าเซียนเลย เอฟ ซี นะแต่ว่าระดับนี้ปะปายังคัดออกฮะไม่ยังไม่ให้ราคาสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทสามร้อยได้ซ้ำปะปาคัดราคาลงมาให้เลยนะฮะเหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองหายากนะโอเคเนาะหลังจากนั้นมาปิดท้ายรายการฮะวันนี้เราเดินรายการกันไม่ยาว เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญอ่า เหรียญเงินชนิดราคาหนึ่งสลึงช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หก ปีสองสี่หกสองสภาพผ่านการใช้งานสภาพผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะอ่ะใครอยากได้เหรียญนี้ไม่ใช่สภาพแชมป์นะแต่ว่าก็โอเคเหรียญเหรียญยังดูได้อยู่ฮะดูอ่าดูลวดลายเขาก่อนนะ เอฟ ซี นะเหรียญนี้อ่ะ ก็ไม่เชิงว่าหาง่ายสักเท่าใดนักนะเนี่ยเดี๋ยวป้าปาจะหาข้อมูลจำนวนการผลิตมาร่วมด้วยแล้วก็มาทำรายการให้ใหม่โอเคเนาะ อ่ะเหรียญเงินนะเหรียญกระสาบเงินสมัยรัชกาลที่หกอะหนึ่งสลึงช้างสามเศียรปีสองสี่หกสองใครอยากได้เหรียญละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเหรียญนี้นะถ้าแจ่มกว่านี้ก็หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยก็ว่ากันไปแต่สภาพนี้ เอฟ ซี ฮะนะปะปาให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทมีกันอยู่เหรียญเดียวฮะปะปาไม่ได้เข้ามาบ่อยนะวะปะปาไม่ได้เข้ามาบ่อยนะอ่ะสภาพนี้โอเคไหมอ่ะลวดลายก็ยังก็ยังใช้ได้อยู่ เอฟ ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเรียกปะปาจะขายสองร้อยนะเนี่ยขายหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ไม่เป็นไรเอามีกันอยู่เหรียญเดียวก็ถือว่าแบ่งแบ่งปัน เอฟ ซี ช่องของปะปาไปด้วยไปแบ่งเอากำไรกันโอเคเนาะ ปีสองสี่หกสองหลังจากนั้นมาดูเหรียญหนึ่ง หนึ่งสลึงเช่นเดียวกันฮะปีสองสี่หกเจ็ด อันนี้แนวโน้มในส่วนตัวของปลาหายากกว่าใครอยากได้ฮะอันนี้เดิมๆกว่าด้วยเล็กน้อยนะเดิมๆกว่าเล็กน้อยแล้วมันก็ใกล้กันนิดนึง เอฟ ซี สภาพผิวนะแต่อันนี้จะแจ่มกว่าจะคมกว่ารายละเอียดยังคมชัดกว่าเล็กน้อยปกติก็แพงกว่าอยู่แล้วแหละนะ แต่ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานเหมือนกันโอเคเนาะใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ปอปายอมรับว่าปีหกเจ็ดเขาจะหายากกว่าหกสองนึกออกไหมฮะเนาะ อ่ะหกเจ็ด สองร้อยห้าสิบ บาทแต่ว่าปีหกสองนั้นปอปาขอเหรียญละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะตามสภาพแต่ก็ ความหายากเล็กน้อยส่วนตัวปอปาคิดว่าปีหกสองนี่หาง่ายที่สุดแล้วแต่เดี๋ยวปอปาไปไล่ดูจำนวนการผลิตกันก่อนแต่ว่าโอ้โหบาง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 ที่ราคาในจำนวนการผลิตก็ไม่เผยโฉมออกมาใน เอฟ ซี นะบางครั้งก็ต้องใช้แบบดุลพินิจเลยความความพิเศษแอนนั้นเลยนะประสบการณ์ด้วยโอเคเนาะปีหกสองเหรียญละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทปีหกเจ็ด เอฟ ซี ห้า สองร้อยห้าสิบ บาทสามร้อย สี่ร้อยก็เคยขายมาแล้วหากสภาพสวยปอปารับซื้อเหรียญตามสภาพโอเคเนาะก็ขายออกกันตามสภาพอ่ะ จบแล้วมาถึงรายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ก็ฝากขอบคุณนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยวันนี้ของเราไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ เอฟ ซี ก็รายการจะจบเร็วนิดนึงอ่ะสำหรับนักสะสมที่ต้องการแบ่งปันเหรียญให้กับช่องของปอปาหรือง่ายว่าต้องการส่งเหรียญขายช่องของปอปาก็แอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะก็พยายามดูนิดนึงนะดูนิดนึงว่าเหรียญ ที่ปอปาประกาศรับซื้อไปนั้นหลักๆนั้นเป็นแบบไหนนะที่จริงเหรียญแบบเนี้ยเขาไม่ใช่เหรียญหลักๆนะฮะซื้อเข้าไม่เกินเหรียญละสองบาทสามบาทเท่านั้นเองนะถ้าอยากขายเหรียญหลักถ้าเหรียญดีๆขึ้นมาราคา ราคาสูงหน่อยก็ต้องมาเป็นเหรียญแบบนี้ เอฟ ซี ฮะนะต้องมาเป็นเหรียญแบบนี้ อ่ะก็ลองไปตรวจสอบราคาเหรียญก่อนอ่ะตามท้องตลาดก่อนก็ได้ตลาดเหรียญบ้านเรานะจะได้รู้ความจริงโอเคไหมเนี่ยเริ่มเป็นเหรียญหลักก็มาแบบนี้นึกออกไหมฮะแบบเนี้ยจะจะขายได้ราคาหลายสิบถึงหลักร้อยอะไรประมาณนั้น เอฟ ซี นะก็เข้าใจปะปาเนาะอ่ะประมาณอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะปะปาจะจะจะมีทั้งเหรียญหาง่ายที่ว่าไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการด้วยก็จากนี้ไปนะฮะช่องของปะปารู้สึกว่าจะตึงด้วยบรรดาชาวนักสะสมที่มาซื้อเหรียญแล้วก็ขายเหรียญนี้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คือจะมีปัญหาเล็กน้อยสำหรับนักสะสมที่ส่งเหรียญสลึงห้าสิบสตางค์ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยบ้างเหรียญหมุนเวียนบ้างมาคนละเหรียญแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกมาคนละเหรียญมาคนละสองเหรียญฮะปะปาก็เลยคิดว่าสงสัยนักสะสมเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยได้ติดตามทางช่อง YouTube ช่องของปะปาสักเท่าใดอาจจะไปดูที่อื่นมาด้วยนะพอมาเพิ่มลายช่องของปะปาได้ง่ายบางครั้ง ก็เลยตัดสินใจส่งเหรียญแบบนี้มา เอฟ ซี ฮะ เก่าอย่างนี้ประมาณเหรียญละสามบาทเท่านั้นเองนะฮะนะ หนึ่งบาทที่ระลึก แล้วเรือหงเนี่ยสองบาทเท่านั้นเองแล้วปะปาบอกเลยนะฮะถ้าส่งมาเพียวๆมากๆเนี่ยปะปาก็ไม่รับเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นการแบกภาระ อันนี้ปะปาใช้คำพูดแบบชัดเจนเลยนะฮะเพราะว่าช่องต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการเหรียญที่นักสะสมคอยอยู่บ้างรองรับอยู่บ้างโอเคไหมฮะเนาะถ้าส่งกันมาอย่างนี้ นะบางครั้งแอดมินเข้าไปอ่านแล้วถ้าเป็นเหรียญเก่าเลยนะแบบเนี้ยแอดมินเขาไม่ประเมินนะปอปาบอกว่าแอดมินเดี๋ยวปอปาแจ้งไปไปกับนักสะสมเองเพราะสงสัยนักสะสมเนี่ยเขาจะไม่ได้ติดตามช่องของเราหรือเปล่าอันนี้ปอปาพูดตรงๆเลยนะฮะนะเพราะว่าเหรียญที่ส่งมาระยะหลังเนี่ยเป็นเหรียญสลึงห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยซึ่งไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญเลยและเป็นเหรียญเก่ามากๆ เอฟ ซี ฮะปอปาขอรวบรวมนะฮะแล้วก็มาเป็นหนึ่งบาทสองบาทที่ลึกสภาพเก่ามากๆปอปานี่ยอมรับเลยว่าปอปาเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยปอปาต้องเอามาแบ่งปันออกนะมาแบ่งปันออกก็ ยังไงก็ลองลองติดตามช่องของปอปาด้วยนะบางทีเราไปเจออย่างเงี้ยเขาประกาศโครมเดียวขึ้นหน้าปกรับซื้ออ่ะสี่ซาห้าร้อยสี่ซาห้าพันติดต่อเขาไม่ได้หรือว่าอย่างไร เอฟ ซี ฮะก็เลยส่งให้ช่องของปอปานะหรือบางคนบางท่านก็ไปหาเหมามาอะไรมาหรือเปล่าระวังนะฮะเหรียญแบบนี้แอดมินอ่านแล้วอาจจะไม่ตอบนะฮะอ่านแบบเป็นมารยาทอ่านไลน์หลังจากนี้ไปถ้าหากว่านักสะสมดูปอปาพูดฟังปอปาพูดอยู่ อี พี นี้ ท่านส่งเหรียญแบบนี้มาอย่างเดียวคนละเหรียญสองเหรียญ ขออนุญาตอ่านแต่ไม่ประเมินนะเพราะว่าเราไม่มีเวลาจริงๆ เอฟ ซี ฮะเพราะยังมีนักสะสมหลายคนหลายท่านที่เขาเรียนรู้เกี่ยวกับ เหรียญกระสาบบ้านเราแล้วเหรียญแบบไหนขายได้ไม่ได้เขาก็จะไปหาเหรียญแบบนั้นนึกออกไหมฮะเขาจะวิ่งหาเหรียญแบบนั้นโอเคไหมแบบเนี้ยเขาผลิตออกมาเยอะจริงๆ เอฟ ซี ถ้าส่งแบบนี้มาอย่างเดียวเนี่ยเอาง่ายๆถ้าแอดมินไม่อ่านแสดงว่าเหรียญของท่านไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญนึกออกไหมฮะหนึ่งบาทที่ลึกสองบาทที่ลึกเนี่ย ช่องประปาก็รับนะฮะไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนี่เหรียญละสี่บาทเท่านั้นเองนะถ้าอย่างเงี้ยลองคิดดูฮะนะก็ถ้าหากว่าไม่เชื่อประปาว่าประปาจะเอารัดเอาเปรียบไปตรวจสอบตลาดเหรียญบ้านเราก่อนได้เลยนะฮะไปตรวจสอบก่อนได้เลยเพราะว่าประปาทิ้งช่วงมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วแอดมินก็ต้องรับหน้าเสือคนเดียวเลยนะพอไม่อ่านไม่ตอบก็ก็มีปัญหาบ้างอะไรบ้างฉะนั้นให้ดูไว้ฮะ นะต่อไปแอดมินอาจจะไม่ตอบเว้นแต่ท่านจะส่งมากับเหรียญหลักๆที่ทำให้ประปาขายเหรียญหลักๆแล้ว ได้ราคาได้กำไรนะก็ท่านส่งมากี่เหรียญในแอดมินก็จะประเมินประเมินกำไรเพื่อจะให้ประปาเอากำไรไปซื้อเหรียญแบบนี้ของท่าน ถ้าท่านส่งมาแบบนี้อย่างเดียว แอดมินไม่ประเมินนะฮะเราอ่านตามมารยาทแล้วเราจะไม่ประเมินเราจะไม่ได้คุยเนาะเราจะข้ามไปเลยโอเคนะฮะก็เหรียญทุกเหรียญเหรียญกระสาบไทยเราเนี่ยมีเป็นพันๆชนิดไหมหลายร้อยชนิดไหมฉะนั้นเราต้องไปตรวจสอบไปศึกษาก่อน เอฟ ซี ฮะดู ช่อง YouTube ช่องไหนถ้าเป็นไปได้ฮะเราขายเหรียญให้ช่องนั้นแล้วเราจะรู้เลยนะแล้วเราจะรู้ความจริงเลยว่า เหรียญจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ปอปาย้ำอีกรอบฮะดูดูดูช่อง YouTube ช่องไหนเราขายช่องนั้นเลยเราจะรู้ว่าเขารับซื้อจริงไม่จริง นะราคาจริงไหมอะไรไหมเพราะว่าปอปาจะแบกรับไม่ไหวแล้วล่ะตอนนี้นะโอเคเนาะอ่ะก็ถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่เชิงก็ทีเดียวแต่ว่ามาแจ้งข่าวให้ทราบขอขออนุญาต อี พี นี้เลยแจ้งข่าวให้ทราบว่า ถ้าส่งเหรียญอย่างนี้มาอย่างเดียวแอดมิน เข้าไปดูเข้าไปดูตามมารยาทนะเพราะเราอยู่ในเพื่อนกันเนาะสำหรับไลน์แต่แอดมินไม่ตอบแล้วนะฮะ ยิ่งเป็นเหรียญสลึงยี่ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยนะเหรียญห้าบาทเนี่ยไม่ใช่ปีสี่หกห้าก็ยังส่งกันมาแบบหูดับตับไม่เลย เอฟ ซี ปะปาก็เลยมาคำนวณว่าอ๋อแสดงว่านักสะสมเหล่านั้นไม่ได้ติดตามข้อมูลของเหรียญเลยเนาะถือว่าปะปาได้นำมาพูดมาบอกมากล่าวกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็ลองศึกษาด้วยเนาะแอดมินเขาไม่ค่อยมีเวลาระดับนั้น เอฟ ซี ฮะเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ปะปาขออนุญาต นักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปะปานะปะปาขอยืมคลิปนี้บอกกล่าวเล่าขานให้กับบรรดาชาวนักสะสมที่ยังไม่ได้ศึกษาเหรียญโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันฮะคลิปนี้สวัสดีครับ